สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับ บ่าวเทิงภู Channel ครับ บ่าวเทิงภู Channel ที่พาไปกู้เบ็ดครับมื้อนี้ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ บุกกลางป่าผ่ากลางดงเลยครับมื้อนี้ มากับอ้ายสองคนครับผมย่างนำหน้าไปแล้ว อยู่ลุบห้วยเลยครับมื้อนี้มาใส่ลุบห้วย ในก็ฝากติดตามผลงานของบ่าวเทิงภู Channel หน่อยเด้อกับทีมงานสายแสงครับ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันครับมื้อนี้ก็ว่าสิหมานบ่ ยังอีกโดนอยู่ครับเพื่อที่ฮอดมองกะ เลยถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับพุ่นนะ ส่ำกันกับเดินป่าแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ใครแต่มีทางย่างครับ เบ็ดก็ใส่อยู่แต่ลุบห้วยมาใส่แต่เมื่อคืนนี่ เพื่อสิแล้วก็โอ้ป่าไป 3-4 ทุ่มอยู่ครับ วันนี้ก็มากับอ้ายสองคนครับตามจริงก็มาสามละผู้หนึ่งเพิ่นยังบ่ทันมาครับหัวหน้าสายแสง เมื่อคืนนี่มาใส่เบ็ดสามคนอยู่หักมายามมากู้นะสองคน หัวหน้าเพิ่นยังบ่ทันขึ้นมาแต่ ให้ครับ ก็เลยต้องมายามก่อนครับมากู้ก่อนเพราะว่ามันสิสายแล้ว เบิ่งเอารถขับทางพุ่นนะโอ้ย ทรหดอดทนครับ ผู้ใดอยากออกทริปเดินป่านะนี่ติดต่อมาได้เด้อครับเด้อ เดินป่าของแท้ครับนี่ก็ได้ ไผมักผจญภัยมักเดินป่า ติดต่อมาครับเดี๋ยวพาเดินก็มักเดิน เอาผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเลยนะครับเด้อ กดกระดิ่งพร้อม ฝากผลงานอันน้อยๆของบ่าวเทิงภู Channel ไว้เนี่ย นั่นๆๆ พาชมบรรยากาศธรรมชาติครับ นี่คือธรรมชาติของจริงเลยครับนี่ มีแต่ป่าไม้ไผ่ไม้ไรครับ อ้ายเพิ่นย่างนำไปแล้วไป วันนี้ตามอ้ายเพิ่นไปกู้เบ็ดครับมั้ย ยังอีกไกลอยู่บ่อ้าย ยังอีกหน่อยนึงมาดิ ตามติดชีวิตคนเดินเทิงภูครับ ตรง
ตรงบ่
เมื่อคืนนี่ก็ลงอยู่สามแยกนี่แหละ พูนออกมาแต่พุ่นเมื่อคืนนี่ มันลงไปทางนี้ เป็นอะไรเนาะเบ็ดมันนี้มากู้มันนี้ สิมานบ่เนาะ เอาหมานบ่หมานจังไดก็มารอลุ้นรอชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกำลังใจให้ กับทีมงานสายแสงกับบ่าวเทิงภู Channel แน่มื้อนี้ บ่าวเทิงภู Channel มาผู้เดียวพี่แซมสายแสงบ่ได้มาครับ โอ้บรรยากาศสวยๆพุ่นพี่น้อง บรรยากาศกลางภูเลยเด้นี่กลางภูเขาครับ ไป ย่างต่อไปครับ เพราะว่ายังอีก ไกลเติบอยู่เพื่อสิฮอดหม่องมันก็ได้ เอาครับท่านผมขออนุญาตเดินหรือย่าง ไปฮอดหม่องเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกเด้อ อย่างไรก็ถารอชมมันกันนำแน่ครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่ โอ้ยกลมไปพร้อมมื้อนี้ <laughs> ทางนี่ทรหดอดทนขนาด ถือใจผู้เดินป่าแล้วนะนี่ อ่ะหาชมกันอยู่พุ่นแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับอันนี้ก็พาพี่พาน้องมาฮอด หมองไซเบ็ดแล้วครับอันนี้ก็สีเริ่มการกู้แล้วครับก็กู้มาแล้วสองล้างครับมิดจีรีครับพี่น้อง โคตรครับบรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าครับ ไปครับกู้เบ็ดต่อไป โอ้โหนี่ครับ บรรยากาศกลางดงกลางป่าครับพี่น้อง ตัวใดอยากสัมผัสก็ติดต่อมาได้นะครับเด้อ พาคลิปฟรีครับบ่มีปัญหา เอาพระท่านเดี๋ยวผมขอกู้เบ็ดก่อนครับนี่ คันนี้กับมีดจีรีครับ ขออนุญาตกู้เบ็ดจะเข้าครับ นี่ครับเกิดเหตุระทึกครับเรียบร้อยครับบัดนี้ <laughs> จักใส่ดอกป่า เห็นแต่ว่ายังอยู่คนวะ โอ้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 ไอ้ โอ้เป็นตะลุดเถอะวะ จังวะ เอาผ้ามาซับอะไรบ้าง โอ้ปลาดุกใหญ่ซ้ำ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยขึ้นฟังเรียบร้อยแบบนี้ บ่มีปัญหา โอ้นี่ครับ ผลงาน โอ้ปลาดุกใหญ่อ้าย ซ้ำมีลีเลยเขนนะ
ตัวดำไม่ได้
ปลาดุกหน้าไหม เทียบกับแขนผมครับนะ
เป็นลูกนาอยู่บ่
เออเหลืองอองตองเลยนะ
เหลืองบ่
เออ
เขาได้
อันนี้ปลาดุกนาครับผมนะเฮาแขนครับพี่น้อง โอ้สวยงามครับอันนี้ ได้แล้วหนึ่งแต้ม โอ้ ถึกเบ็ดคัน ตรงเหมือนคันกง ขออนุญาตใส่ถุงแยงก่อนครับ โอ้อย่ามาสักพัก ตำให้จนได้ครับ ลูกใหญ่ โอ้ยพี่น้อง โอ้ ที่กับแขนครับพุ่นนะ โอ้เอาขออนุญาตปลดปากกันครับ โอ้ปลาดุกใหญ่ ดุกนาครับผม หนึ่งตัวครับ เรียบร้อย ขออนุญาตใส่แยงครับบัดนี้เมื่อกี้ไว้ที่ใส่ต้อง ปลดปากก่อน เตรียมกำครับคุณนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตยามก่อนครับบัดนี้ก็ได้ เท่าไรไอ้นี่น้ำหนัก
ตัวละ5 ขีด
ตัวละหาขีดโลหนึ่งพอดีเนาะสองตัวเนาะสั่งเรียบร้อย
โลหนึ่งพอดี
โอ้สวยๆครับ
โล10 ขีดครับ
โล10 ขีด <laughs> เรียบร้อย
สองตัวนี่โล10 ขีด
นี่ครับนายแบบถือปลา สุดยอดนะครับวันนี้กับผลงานของมื้อนี้เนาะไอ้ผลงานของทีมงานแสงครับ
มาฮอดบ้านแล้วครับมาฮอดบ้านแล้ว
บ้านเรียบร้อยมาทั้งปลามาทั้งหอยน้อยเนาะ กัดมึงจะคำก่อนนะ เฮ้ยสุดยอดครับปลามึงปลาผู้เนาะไอ้ โอ้ใหญ่แค่อีหลีเลยพี่น้องพุ่นนะ ทรงตัวโลเลยครับนี่ หอยกระมานครับวันนี้ หอยเชอรี่ก็สิมีก้อยหอยเชอรี่พร้อมเนาะไอ้วันนี้ นี่ครับมาเบิ่งที่เด็ด
ปัญหาของหมออันนี้ของหมอชาติ
หน่อไม้ครับที่เด็ดนี่ หวานหอดหน่อไม้พี่น้องปลากระมานหน่อไม้กระมาน เสียดายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่า ตัวที่สองบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ เบ็ดเบิดครับโอ้ว่าหัวหน้าสิบ่ลงไปเพิ่นก็นำหลังลงไปคือเก่าครับ เพิ่นก็เอาหน่อไม้ขึ้นมาเลยเป็นถุงใหญ่เลย แกงหน่อไม้ใส่เที่ยงพี่น้องมื้อนี้ กินอยู่แบบบ้านๆ
การน้อยว่าเลย
นี่คือเห็ดหยังครับนี่
ปอกหน่อไม้แกงหน่อไม้ครับ
เปาะหน่อไม้ เตรียมตัวแกงแล้วเนาะ
เมนูแกง
แกงหน่อไม้ใส่เที่ยงวะ
แกงหน่อไม้ใส่หลอยใส่หม้อครับใส่หม้อ
แกงหน่อไม้ ใส่หลอย ใส่หม้อ
มาอันเฮ็ด ล้อมันหะใส่
วันนี้ก็ถือว่าหมานครับหมานทั้งปลาหมานทั้งหอยหมานฮอดหน่อไม้ครับทีม
หมานทั้งโน
หมานทั้งหน่อ ไอ้เคยเพิ่นกับหมานปลา3 โลพี่น้องโอ้ยปลาเอียนพร้อมปลาเอียนใหญ่ปลาดุกใหญ่เฮาแขนนี่ตัวหนึ่ง ปลาดุกรุ่นของผมนี่ก็อีกตัวหนึ่งปลาของเพิ่น3 โลพุ่นนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็หมานอยู่3 แต้มผมก็ให้อ้ายเพิ่นไปตัวหนึ่งครับมันตายปลาคอไม่ใหญ่ดอกเฮาดำผ้านี่แหละ
แต่มัดจองไว้ พอมันล่นออก
คำเมื่อคืนใส่ยามนี่คือสิได้หลายอยู่เนาะอ้ายเนาะ
เปิดฝาท้ายแล้ว เบิ่งนะว่าคือบ่สูง
เสียดายอยู่
บ่น้ำไปนอนลง
ไปเสีย
ไปเบิดเดี๋ยวไปสาดเฮือนพุ่นก็ได้บ่ยากดอก
ไปจองไว้
สาดไป
แล่นออก
เดี๋ยวสิพาเข้าไปสาดในบ้าน
มาทางไปฮอดสร้าง
นี่ครับคือผลงานของหัวหน้าสายแสง
พอมันกระแทกลง
ทั้งปลาทั้งหน่อไม้ครับวันนี้
เด้งขึ้นมันส่วนปั๊บ ตั้งที่นี่
หอยพร้อมครับพุ่นนะว้าวหอยสลี เสียมาก้อยพร้อมกับหอยสลี นี่ เป็นหอยสลีครับหน่วยบ่ใหญ่ก็สิพอได้ก้อยอยู่ แต่ปลาเนี่ยโอ้พิลึกอีหลีพี่น้องตัว2 ตัวโลครับ บ่ได้ตายแล้วพี่น้อง
อยู่ใกล้ปลายางเนี่ย ไปเอาปลาที่เอายางนี่เลย
ถือว่าคักอยู่ครับหมานแล้วมื้อนี้
ยางแท้ๆ
ผมก็คือสิบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้เสียงมันดังเนี่ยเพราะว่ามาถึงบ้านแล้วก็ เบิ่งหัวหน้าแกะหน่อไม้ไปเรื่อยๆก่อนครับ หัวหน้ามีหยังสิฝากบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
นี่กดไลค์กดแชร์
ทีมงานสายแสง สายแสงมิวสิก
ใส่สี
ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ
เป็นกำลังใจนำ
มีอย่างไรมื้อนี้กะ แกงนอครับ
แกงหน่อ
หน่อไม้ได้หน่อไม้เด้
หน่อไม้ โมเมนต์นอนอื่นเลยที
เงินบ่คุยนะโอ้ยก็บ่ขายแล้วรถนายคนนั้นครับ
เฮ็ดหยังครับนี่
คั่วปลาไหล
โอ้ปลาไหลปลาไหลนี่สิเฮ็ดเมนูหยังครับ
ผัดเผ็ด
โอ้ตัวใหญ่
ปลาไหลมื้อนี้
ตัวใหญ่เนาะ
มีจักเมนูมื้อนี้สามเมนู
สามครับ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ผัดเผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหล
อีกอย่างหนึ่งคือหยังวะ
ยังอะ
อีกอย่างหนึ่งคือหยังวะ ปลาดุกก็ดี ปลาดุกอาจจะบ่ได้เฮ็ดเนาะปลาดุกอาจจะเฮ็ดตอนแลงพุ่นละเนาะ
ปลาดุกอันสิก้อยปลาดุก
ก้อยปลาดุก <laughs> ก้อยปลาดุกก็เป็น
แล้ว
นี่ครับปลาไหลปลาไหลของไอ้เคยครับสุดยอด
ปลาไหลแล้วล่ะ
คักอีหลีมันปลาไหลไง โอ้นี่เขาได้แบบจูบอยู่นะ
มองมันก็มี
คุณครับหมานปลาไหลใหญ่พร้อมปลาดุก ใหญ่2ตัว อันนี้เป็นปลาไหลของอ้ายครับอ้ายเคย เกินให้เอามาผัดเผ็ดให้ครับพอดีตอนเที่ยงสิพากันกินเที่ยง อ่ะ แค่นี้แหละครับผมมีอย่างไรวันนี้ กินครับ ผัดปลาไหล
เดี๋ยว
กับแกงหน่อไม้ครับวันนี้
เอาไปเฮ็ดก็มาเอาเด้อเขาโยนถิ่มได้หรอ มื้ออื่นบ่ได้ตัดยางไปวัดเนาะ ไม่ได้ไปบ่ ว้าวก็ว่าเขาสิไปอันยามอันนี้เขาก็บ่ได้ไปย่านเขาเอารถไป ว่ามื้ออื่นนะ ฝ่าย เพิ่นว่าบ่ได้ตัดยาง เออก็ไป อันกูล่ะเดี๋ยวกูเจียวแกงหน่อไม้เดี๋ยวกูสิมาเอา
ยั่วๆเอา
โอ้ได้บัดโอ้
เข้าปากรถ
โอ้ย มันเฟซมันเรืออะไร
ผัดปลาไหลยั่วๆครับ
อ้าวเฟซได้แต่มันเรืออะไร
นี่ครับเบื้องรถสภาพ กำลังจะกิน นี่ครับอาหารมื้อนี้มีแกงหน่อไม้กับผัดปลาไหลครับแซ่บๆยั่วๆครับผม ขนาดนี้ถึงพริกถึงขิงครับ
เฟซแห่งนำ
เอาก็ได้
ต้นปากส้ม
เอาจะข้ามนี่ก็ได้
ปากโผล่ละ
ทั้งกินทั้งไห้ ผัดปลาไหลมื้อนี้ครับ สุดยอดดีเลย ขอบปากครับผม
มันคิดเป็นผิดเป็นไม่ถูกต้อง
ก็เลื่อนไปเบิ่งละ78เจ้า เออลองเบิ่งซะก่อน
ข้างใน บ่ปากบ่จาครับ
ยอดครับยอด
จบเป็นเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากผลงานทีมงานสายแสงน้ำด้วยครับเด้อสวัสดีครับ